ค่ะ สวัสดีตอนเจ้าเจ้า เราจะไปดูผลงานที่เราทำไว้เมื่อวานนะเจ้ากับดักป่า ว่าป่าจะเข้าก็ สวัสดียามเช้าวันศุกร์ มาลุ้นกันนะเจ้าว่าจะได้ป่าก็ อันนี้คือบ่ได้ยกขึ้นเลยนะเจ้า บ่ได้ตัดต่อบ่ได้อย่างสักอย่างเลยสดๆร้อนๆเลย มีเด็กน้อยเตย น้องไพลินจ๋า
ฮะ
น้องไพลินจะไปไหนเจ้า
ไปจักป่า
จะได้ปลาก็ฮะ
อะไร มันมาคือไล่เลยน่ะ
เจ้า ไอ้ผู้ผาเดี๋ยวหื้อขาเตียวขึ้นเลยนะลูก
ต้องจักป่าคือไล่เนี่ย
เจ้า
ต้องงำลงได้ล่ะ
<laughs> นี่โอ้จะได้ก็หาป่า
ได้อยู่
เนี่ย น้องอยู่บนนี้ถ้าไอ้ผู้ผาลูก เอาไปก่อนไอ้ผู้ผาไปก่อน
แม่แม่ขอไอ้ถามไปจับหูหาเลย
แม่ว่าน้ำหนักกว่าเดิมเหรอ ว่าก็ น้องพลินตกนะลูก ไอ้ผู้ผาหัน
ยังบาดมือหันน่ะ
ไหน
แม่น้ำหันนะ
อืมไอ้ผู้ผาจะลงไปแล้วหัน
ก็ลงได้นะ
น้องลงมาได้น้องจะตกน้องตกน้ำนะ
แม่กี่นาทีแล้ว
ลงเลย
ใจของแม่กี่นาทีแล้ว
ได้ก็ลูก มีอ๋อโอ้ <laughs> มีแต่ปลาด้วย เอาละเอาขึ้นมา น้องมานี่หนี
ปลาซักเกอร์ ฝาดีทั้งนั้น
<laughs>
ไปไม่ใช่บ่
เอาขึ้นมา ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวพอละ
แม่พ่อมันหาหมา
ปลา
เอาขึ้นมาดึงขึ้นมาแล้วก็ปล่อยมัน <laughs> น้องตกน้ำนะ สิ่งที่ได้นะคะ ปลาซักเกอร์ <laughs> ฟาวนะคะครั้งนี้ฟาวฟาว